1 นาทีกับกปถ.
การขับรถที่ปลอดภัยต้องไม่ขับประชิดหน้ามากเกินไป เพราะจะทำให้ผู้ขับไม่สามารถมองเห็นสภาพการจราจรข้างหน้า และอาจชนคันหน้าได้ หากเขาหยุดรถกระทันหัน การขับรถที่ปลอดภัยต้องขับห่างจากคันหน้า โดยทิ้งระยะหนึ่งช่วงตัวรถทุกๆ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ของความเร็วรถของคุณ โดยวิธีที่สามารถรับประกันว่าคุณอยู่ในระยะที่ปลอดภัยจากรถคันหน้าได้ คือกฎ 2 วินาที คือเมื่อรถคันหน้าคุณวิ่งผ่านวัตถุที่อยู่กับที่ เช่นเสาไฟให้คุณเริ่มนับ 1001 1002 ซึ่งจะใช้เวลา 2 วินาทีพอดี แต่ถ้าคุณถึงเสาไฟเดียวกับรถคันหน้าก่อนจะนับเสร็จ หมายความว่าคุณขับรถในระยะใกล้คันหน้ามากเกินไป คุณควรลดความเร็วรถลง เพื่อทิ้งระยะห่างให้มากขึ้น คุณก็จะขับรถได้ปลอดภัยขึ้นค่ะ พบเห็นรถโดยสารสาธารณะไม่ปลอดภัย เอาเปรียบผู้โดยสาร แจ้ง 1584
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม